สำหรับคณะมนุษยศาสตร์นะคะคณะมนุษยศาสตร์นะคะประกอบไปด้วยหลากหลายสาขาวิชานะคะทางคณะเนี่ยค่ะจึงมีงานวิชาการนะคะที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะคะในหลากหลายด้านนะคะที่นำองค์ความรู้นะคะทั้งทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะไปใช้นะคะเพื่อประโยชน์ของชุมชนนะคะสำหรับงานวิชาการในปีนี้นะคะคณะก็จะนำเสนอนะคะประเด็นแรกนะคะคือในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา การท่องเที่ยวนะคะแล้วก็การส่งเสริมอาชีพนะคะสำหรับการพัฒนาการท่องเที่ยวและการส่งเสริมอาชีพนั้นนะคะคณะนะคะขอเล่าเรื่องผ่านโครงการวิจัยนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจในการพัฒนาอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะเป็นงานวิจัยที่ศึกษานะคะกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะทั้งคนไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลที่ได้นะคะที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้องค์ความรู้ว่าในการท่องเที่ยวนะคะของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วก็ชาวไทยเนี่ยนะคะเขาจะมีกิจกรรมนะคะการท่องเที่ยวที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะก็คือในส่วนของการเดินป่า
อืม
นะคะการปั่นจักรยานนะคะการชมทรัพยากรชมธรรมชาติต่างๆรวมถึงการปีนเขานะคะส่วนรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการเยี่ยมชมโบราณสถานแล้วก็การท่องเที่ยวในชุมชนนะคะอันนี้ก็เป็นความโดดเด่นของของการศึกษาในกรณีทำให้เราได้องค์ความรู้นะคะส่วนภาพที่สองนะคะเป็นภาพการเล่าเรื่องโครงการวิจัยนะคะของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับแหล่งประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชุมชนนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาสตูลประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็รวมถึงประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะเอ่อเป้าหมายนะคะก็คือเป็นการศึกษาถึงพฤติกรรมของการท่องเที่ยวนะคะเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะคะของผู้ที่สนใจท่องเที่ยวในพื้นที่เหล่านี้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้นะคะก็จะเป็นองค์ความรู้ต่างๆนะคะทั้งเรื่องเรื่องของพฤติกรรมของการท่องเที่ยวนะคะการบริโภคการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงการตัดสินใจด้วยปัจจัยอะไรบ้างนะคะในการที่จะเลือกท่องเที่ยวนะคะสิ่งที่ได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของการจัดทำเว็บไซต์ที่เป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ
อืมค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ บอกเล่าเรื่องราวนะคะของจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลนะคะและนะคะสุดท้ายก็คือความโดดเด่นก็คือนำไปสู่การพัฒนาโปรแกรมท่องเที่ยวต่างๆนะคะที่เชื่อมโยงกับเส้นทาง
ค่ะ อา ค่ะอาจารย์
เชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะคะของประเทศของประเทศเพื่อนบ้านนะคะของประเทศอาเซียนนะคะเราก็เชื่อมโยงกับส่วนของ
ค่ะ ค่ะ อืม
จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดสงขลาแล้วก็สตูลนะคะก็จะมาปรากฏเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจต่าง
ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันเหรอคะอาจารย์ขออนุญาตอ่าเป็นแอปพลิเคชันหรือเปล่าคะอาจารย์
ๆค่ะ
อ่าเป็นแอปพลิเคชันค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดสนใจในรายละเอียดก็ติดตามนะคะจากทางคณะได้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับการอันนี้เป็นโครงการวิชาการนะคะเป็นโครงการวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการชุมชนนะคะในส่วนของกลุ่มเป้าหมายคือผู้ประกอบการแล้วก็กลุ่มชุมชนนะคะเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากธนาคารออมสินนะคะเเป็นโครงการที่ทางชุมชนนะคะได้ประโยชน์ในที่ประโยชน์ในส่วนของการบูรณาการวิชาการนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเพื่อพัฒนาขีดความสามารถนะคะในการที่จะ อยู่นะคะว่าในความเป็นอยู่ในการพัฒนาความเป็นอยู่นะคะของการของชุมชนนะคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่คณะลงคณะร่วมกับนักศึกษานะคะแล้วก็คณาจารย์นะคะไปช่วยพัฒนานะคะออกแบบผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ นี่ตัวผลิตภัณฑ์อาค่ะอาจารย์
นะคะ ช่องทางการตลาดนะคะ
อื ม
รวมถึง ออกแบบ แปรรูปนะคะให้มีให้มี
ค่ะ
ความ ความคงทน
ค่ะ อา
ด้วยระยะเวลาที่ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ แพ็กเกจที่สวยงามด้วยนะคะคงทนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้ง กิจกรรมที่ร่วมแล้วก็มีการแข่งขันค่ะ
ค่ะ
พัฒนาจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นักศึกษา
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับด้านถัดมานะคะด้านที่สองนะคะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
สำหรับด้านนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวนะคะผ่านโครงการวิจัยนะคะเรื่องของการศึกษาพลวัตนะคะบริบทเชิงพื้นที่และทุนทางสังคมนะคะเป็นกรณีศึกษาในบริเวณนะคะอ่าวปัตตานีนะคะโครงการวิจัยนี้นะคะก็จะ
อืม ค่ะ
เป็นโครงการวิจัยที่ศึกษาเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่อยู่ในบริเวณอ่าวปัตตานีนะคะศึกษาเรื่องของทุนทางสังคมที่เข้ามานะคะเรื่องของการจัดการความรู้นะคะเพื่อความอยู่รอดนะคะของประชาชนในชุมชนนะคะอันนี้ก็เป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงพื้นที่นะคะในส่วนของคลอง คลองยะหลิ่งนะคะแล้วก็คลองบางปูนะคะในส่วนของบริเวณปากน้ำนะคะประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นผลที่ได้จากงานวิจัยนี้นะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เราก็จะนำไปสู่การพัฒนาฐานข้อมูลเชิงพื้นที่นะคะที่มีข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคุณลักษณะของชุมชนนะคะเพื่อที่ว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจเพื่อการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใครสนใจนี่ก็ติดตาม
นะคะอันนี้ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะของอ่าวปัต
อา สวยงามมากค่ะ
ค่ะของอ่าวปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถัดมานะคะเป็นด้านสุดท้ายนะคะเป็นภาพตัวแทนด้านสุดท้ายนะคะของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่นำเสนอในปีนี้นะคะก็คือด้านของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะก็นำเสนอผ่านโครงการวิจัยนะคะเรื่องของการเสริมสร้างความเข้าใจและทัศนคติที่ดีต่อกฎหมายและขบวนการยุติธรรมนะคะแก่ครูโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะเป้าหมายคือต้องการที่จะเสริมสร้างความเข้าใจค่ะแล้วก็ทัศนคติที่ดีในเรื่องของระบบคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะคะซึ่งโครงการวิจัยนี้นะคะได้รับ
อื ม
การสนับสนุนนะคะจากกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
นะคะร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์นะคะและสังคมศาสตร์นะคะผลที่ได้รับก็คือทำให้ได้ทราบถึง ความเข้าใจนะคะในการอยู่ร่วมกันด้วยสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะแล้วก็นำไปสู่การสร้างระบบกลไกการสร้างความเป็นธรรมโดยผ่านกระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวแทนนะคะสุดท้ายนะคะคือเป็นเรื่องของโครงการโครงการฝึกอบรมการพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐนะคะในการพิทักษ์สิทธิเด็กนะคะในบริบทของการใช้กฎหมายนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีส่วนที่อาจารย์นะคะเขาทำร่วมกับชุมชนนะคะโดยแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นการอบรมเครือข่ายภาคประชาชน
อืม ค่ะ ค่ะอืม
และนะคะ การอบรมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ
อา ด้านกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ
อย่างเช่นครูสอนครูสอนศาสนา
ค่ะ
นะคะอาสาสมัคร อาสาสมัครพัฒนาอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืมค่ะ
นะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพิทักษ์สิทธิเด็กนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นภาพตัวแทนนะคะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นำเสนอสำหรับงานมอวิชาการในปีนี้นะคะ
ค่ะ อืม